สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ เบิ่งอากาศดีดีมื้อนี้ อากาศดีอีหลีเด้อค่ะ อากาศดีกะนี่บ่ค่ะเนาะ บ่พามากินกาแฟก็พามานั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่ได้นั่งเหิงดอกค่ะ นั่งจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นอันช่วงเวลาที่เพิ่นเฮออัน เฮออากาศสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ พี่นกก็พัดร้องเพลงให้ฟังก็ม่วนเด้อค่ะ ก็ความสุขอีกแบบเนาะค่ะเนาะ แบบบ้านๆ แบบสไตล์แม่บ้าน แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ นั่งนำกันจักหน่อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ เฮอโมเมนต์กับของตัวเองเนาะค่ะเนาะ โมเมนต์อันสำหรับการนั่งอันตากแดด หรือว่านั่งผิงแดดเนาะค่ะเนาะ ไทบ้านนอกเพิ่นบอก อันมาแม่มานั่งผิงแดดนำกันซี้ค่ะ เบิ่งพี่นกเพิ่นผิวปากให้ฟัง ช่วงเวลานิดๆหน่อยๆนี่ก็ต้องอันทำเองเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่นั่ง บ่หาสิ่งที่ว่ามันเฮอความสุขผ่อนคลายเฮออันตัวผู้เจ้าก็บ่มีผู้เฮ็ดให้เฮาเด้เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ แม่นความเอื้อยเว้าบ่ ความสุขนี้ต้องทำเองค่ะ ต้องหาเสื้อตัวผู้เจ้าเอง แต่ว่าความสุขแบบเอื้อยนี่มันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่า เอื้อยบ่ได้ไปอัน มันมักคนละอย่างเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นมักแบบนี้ซี้ค่ะ ตื่นเช้ามาได้อันต้มกาแฟ ได้กลิ่นกาแฟเนาะค่ะเนาะ เสียงรินกาแฟแม่นบ่คะ อากาศดีบ่ดีก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นความสุขของการเริ่มต้นวันใหม่สำหรับแบบเอื้อยตุ๊กตาอันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ คำว่ามันบ่อัน เพื่อนๆบ่อันนั้นก็อย่าถือกันเด้อค่ะ ก็ฟังผ่านๆไป อันนี้เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังว่าวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิต เอื้อยก็เป็นแม่บ้านค่ะ งานเอื้อยก็ทำ เอื้อยทำงานแต่เอื้อยออกงานแล้ว เอื้อยเออร์ลี่ก่อนกำหนดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยน่ะมาอันไปเที่ยวล่องเรือกับแฟนเอื้อย เรื่องของเรื่องเอื้อยก็เลยออกก่อนกำหนด ถ้าเอื้อยน่ะทำอีกก็มันก็ต้องประมาณสัก 15 ปีค่ะ 15 ปี เอื้อยก็ 67 เนาะค่ะเนาะ นับไปเอาเด้อ ผู้เลยก็ได้ ก็ฮอดเวลาหั้นก็ 67 ก็น่ะย่าง 68 ก็จั่งได้ออกงานเด้ค่ะ บัดนี้พั้น แฟนเอื้อยพันอายุห่างกันหลายปีอยู่ค่ะ กับเอื้อยนี่ค่ะ แฟนเอื้อยกับเอื้อยนี่ห่างกัน 14 ปีเนาะค่ะเนาะ จั่งนั้นเพิ่นว่า อะ ลาวเว้ากำกวมๆ เพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นว่ามาแฉชีวิตตัวเองเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้แฉตะเลย เพราะว่าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีอันลับลมคมในเตอค่ะ ก็ว่าคือมันเป็นวิถีชีวิตธรรมดาเนาะค่ะเนาะ มากับลูกกับผัวก็มาเรียนหนังสืออยู่พี้เนาะค่ะเนาะ เอื้อยอยู่เนเธอร์แลนด์เด้อจ้ะเนาะ ประเทศเดอะเนเธอร์แลนด์ เมืองฮอลแลนด์นี่ค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งไซ ลางคนยังบ่เข้า ลางคนก็แวบๆ แวมๆ เข้ามาฟังแด่บ่ฟังแด่เนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังว่า มาอยู่กับลูกกับผัวก็เว้าภาษาบ้านเด้อจ้ะเด้อ อันอย่าถือกันเด้อค่ะ เพราะว่าคำว่าผัวนี่มันก็เป็นภาษาที่ว่าอันธรรมดาเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าน่าเกลียดหรือตือ บ่เด้อค่ะ คำว่าเป็นภาษาภาคกลางมันก็ว่าสามีเนาะค่ะเนาะ แฟนแม่นบ่ค่ะ แต่อันนี้เฮาเว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องเว้าภาษาญ้อของเฮาแม่นบ่ค่ะ เอื้อยก็มาอยู่มาโรงเรียนเนาะค่ะ ไปโรงเรียน เรียนหนังสือจบก็ทำงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้คร่าวๆ บ่ได้แม่นว่าอันละเอียดไปหมดดอกค่ะ เพราะบ่มีเผอมานั่งฟังเอื้อยเว้าดอก แต่เอื้อยแฮ่งจ่มให้ฟัง จนพันลาวนั่งตะเลอเอื้อย อันนี้เพิ่นบ่เว้าบ่ปากบ่ติงเจอซินี่นะ อันนี้ก็วิถีชีวิตก็มาทำงานค่ะ ทำงานก็แบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ อันสบายๆ โชคดีได้เพื่อนร่วมงานก็นิสัยดีค่ะ มันก็น่ะเป็นนำโตเอื้อยนำมันละเอื้อยว่า ก็ย้องโตผู้เจ้าอยู่เด้ค่ะ เพราะเฮาก็นิสัยดี เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นว่างั้นเถาะไป เฮาทำด้วยความสุจริต เอื้อยก็ทำมาเท่าเลยค่ะ 23 ปี ทั้งบวกทั้งเวลาอันโรงเรียนนำเนี่ยค่ะ 23 ปีฝึกงานเนาะค่ะเนาะ เพื่อพันละเฮอแม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็เว้าเรื่องอันสมัยตัวเป็นอันสตูเดนต์ อันนักเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็ความสุขอีกแบบค่ะ ทำงานก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้อันสถานที่ทำงานที่ดี เอื้อยทำงานอยู่โรงพยาบาลนะคะเด้อ เอื้อยก็ได้ ก็คักค่ะ ถูกใจ ถูกใจ เพราะว่าเรียนมาทางนี้ก็ถูกใจ ก็ได้ทำเนาะค่ะเนาะ ก็บัดนี้ก็มาช่วงเวลาหนึ่งก็แฟนเอื้อยเพิ่นก็ออกงาน เอื้อยก็มาทำอยู่จักหน่อยค่ะ บัดนี้เฮาพัดน่ะ คันเฮาอยากไปอันทางไกลเนาะค่ะเนาะ เฮาพัดมาติดงานเฮาเด้อค่ะบัดนี้ เพราะว่าเฮามีความรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ เฮาน่ะมาอยู่ดีๆ ขาดไปนี่บ่ได้ เอื้อยก็บ่เคยทำเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสเต็ปอยู่ค่ะ งานอยู่นี่ อยู่กะเหลือก็คือกันหมด เอื้อยว่าหั่น เฮาเป็นอันทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เฮาก็ต้องรับผิดชอบว่าแต่ละเดือนเฮาก็ต้องทำงานเนาะค่ะเนาะ จักมื้อจักชั่วโมง มันก็มีหมดล่ะค่ะ ลางคนก็หลายชั่วโมง ลางคนก็น้อยชั่วโมงเนาะค่ะ แล้วแต่เฮาน่ะ เฮาน่ะอยากทำส่ำเท่าเหลือเนาะค่ะเนาะ วันนี้เอื้อยก็เลยมาออกงานค่ะ เพราะว่าความฝันของเอื้อย เอื้อยอยากไปเที่ยวล่องเรือไปฝรั่งเศส ถ้าเอื้อยไปก็เอื้อยก็ไปนานเนี่ยค่ะ เป็น 4-5 เดือนแล้วค่ะ ตีซะเกือบครึ่งปีปะ เพื่อน่ะไปมากลับเนาะค่ะเนาะ เพราะเรือมัน เฮาไปแบบสบายๆ ซี้ เอื้อยก็เลยมาออกงานก่อนกำหนด แฟนเอื้อยเพิ่นก็คักค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เรือเพิ่นก็ปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ ก็เรือน้อยเนาะค่ะ อยู่กันสองคน แต่ว่ามันก็สำหรับการเดินทางก็มันก็คือเฮือนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นบ้านเคลื่อนที่แต่อยู่บนน้ำซี้นี่ค่ะ มันก็ไปมาสะดวกดีค่ะ ก็เลยมาปรับปรุงเรือ มาแต่งหั้นแต่งนี้เนาะค่ะเนาะ มาซื้อเครื่องมอเตอร์เรือใหม่ ก็กำลังน่ะทำเนาะค่ะ ก็ยังทำบ่แล้ว เพราะต้องท่าทางบริษัทเพิ่น ทีแรกน่ะเอาเครื่องเก่าไปล่องเพิ่น มันก็น่ะบ่คักหั้นล่ะค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็เลยเปลี่ยน ก็เลยมาเปลี่ยน บัดนี้ก็มาทำใหม่หมดค่ะ แต่ว่าของที่เอื้อยสั่งมา พวกผ้าม่งผ้าม่าน เอื้อยก็ใช้อันที่เอื้อยสั่ง แต่ว่าก็ต้องมารื้อออกเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเอาไปห้อยเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้ว บัดนี้เพิ่นเริ่มมารื้อใหม่ เอื้อยก็ต้องรื้อออก เพราะว่าเวลาเพิ่นตัดเหล็ก ตัดเหล็กเนาะ เบิ่งแม่เว้าก็ยังลิ้นพันกัน เวลาเพิ่นตัดเหล็กตัดเตอแล้วมันไปกระเด็นถืกเฮาก็บ่มักเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเก็บเข้าอยู่นำตู้อยู่นำเรือมันเนาะค่ะ ใส่ถุงอย่างดีบ่ให้มีแต่เข้า หลังจากนั้นมาก็คันเพิ่นแล้ว แล้วเอื้อยก็ต้องมาได้ทำความสะอาดทั้งเรือแบบทำความสะอาดแบบเอี่ยมเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้แต่มันยังบ่ฮอดเวลาช่วงนั้น อันนี้ก็แฮ่งมันยังบ่ฮอด ก็อีกหลายอาทิตย์อยู่ดอกเอื้อยว่า ก็น่าไปเป็นเดือน 2 เดือนพุ้นเด้อค่ะ เพื่อน่ะแล้วเนี่ย ก็จากนั้นก็ซื้อของลงเรือเนาะค่ะ ซื้อของลงเรือเนี่ย เอื้อยก็เริ่มซื้อแล้วค่ะ ทยอยซื้อทีละเล็กละน้อยค่ะ เอามาเก็บไว้ ของเรือที่มันเก็บได้เหิงเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเฮาเบิ่งวันเวลามันเก็บได้ยาวนาน เอื้อยก็ซื้อมาไว้เนาะค่ะเนาะ ซื้อมาไว้ก็พวกเครื่องดื่มพวกตัวนี้บ่ค่ะ ก็เลยอันที่ว่าเฮาเอาไปสะดวกซี้ แต่พวกอาหารการกินนี่เอื้อยยังบ่ได้ซื้อ แต่ว่าพวกเส้นพวกตัวนี้ ข้าวพวกเส้นพวกตัวนี้เอื้อยซื้ออยู่ค่ะ ซื้อมาตุนไว้ เวลาไปก็เอาไปเสิร์ฟไปซี้ค่ะ ก็บ่ต้องไปเยอะ เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่มันมีอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันพันขี้คร้านเด้ค่ะ บัดเฮาไปเที่ยวเฮาน่ะไปตั้งซื้อแต่พวกของหนักของเตอเพียขึ้นๆ ลงๆ เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยซื้อมาไว้ค่ะ ก็คิดว่าสิน่ะพออยู่ดอกค่ะ ก็ถ้าบ่พอก็ขาดเหลือนิดๆ หน่อยๆ ก็ซื้อเติมเอา ก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ส่ำซามันฮอดเวลาออกเดินทางก็จั่ง เอื้อยก็น่ะบอกอยู่ดอกค่ะว่าเวลาเอื้อยน่ะออกช่วงใด แต่ช่วงนี้มันยังบ่ฮอด พอดีอันอาทิตย์นี้มันเป็นอากาศอยากดีอยู่ค่ะ อากาศอยากดีก็แดดออกเนาะค่ะเนาะ แดดออกก็บางเทื่อก็มีฝนลงแด่ แต่ว่าเป็นอากาศส่วนมากสิเป็นอากาศดีค่ะช่วงนี้ อาทิตย์หน้านี่สิเป็นอากาศอันฝนตกเพิ่นบอก แล้วสิเป็นอากาศสลึมสลัวเพิ่นบอก เพิ่นก็บอกเด้อค่ะทางกรมอุตุ เพิ่นก็มีการแถมบอกว่าคันผู้ใดอยากอันเอนจอยอันกับแสงแดดก็อาทิตย์นี้เด้อเพิ่นบอก นั่งเต็มที่ ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆก็นั่งเพิ่นบอก เพราะมันเป็นอากาศดีอยู่ แต่ว่าอาทิตย์หน้ามันสิเป็นอากาศบ่เป็นแบบนี้ มันสิเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เพิ่นก็เตือนดีเด้อค่ะกรมอุตุทางนี้ ก็แต่ว่าบางเทื่อก็บ่ตรงเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็สภาพภูมิอากาศมันก็ผันเปลี่ยนไปตามวิถีอันของแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ ลมมาหอบไปทางนั้น อันฝนลงหอบไปทางนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็เปลี่ยนไปว่างั้นเถอะปะ แต่ส่วนมากก็ถ้าว่าเป็นอากาศแบบนี้ก็ตรงเดี้ยอยู่แล้วค่ะ ก็มันเป็นอันคนละทวีปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยอยู่ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอ็ดคลิปนี่ก็ถ่ายคลิปเว้าภาษาบ้านเฮานี่ก็ เอื้อยตุ๊กตาเว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะ อันเว้าภาษาบ้านเฮาอัดคลิปลงก็หมู่คู่เพิ่นก็เข้ามาทักดีอยู่ค่ะ เข้ามาทักดีอยู่ คนติดตาม 1,000 คนนี่เอื้อยก็ผ่านแล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกบ้านทุกคนเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆทุกคนค่ะ เหลือแต่เวลานี้ ตอนหั้นเช็คหั้นยังอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เช็คดูดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่จำเป็น ถ้าว่ามันผ่านมาก็แฮ่งบอกเฮามาเองว่าซี้เถาะปะ ถ้าน่ะไปมัวแต่นั่งเช็คเวลานี่ก็มันบ่เหมาะเนาะค่ะเนาะ เฮาทำแล้วเฮาก็สบายใจ เอื้อยก็ลงซี้นะคะ ถ้าว่าอันเพื่อนๆมาเบิ่งแล้ว เออ เอาเบิ่งกับลาวแด่ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ คันบ่เบิ่งเอื้อยก็บ่เว้าค่ะ บ่เว้า บ่เว้าเตอ เอื้อยก็ลงไปแบบนี้บ่ค่ะ ลางคลิปก็มีคนเบิ่งเข้ามาทักหลาย หลายก็บ่แม่นว่าเยอะเด้ค่ะ ก็มาทักห้าหกเจ็ดคนเนาะค่ะเนาะ ลางคลิปก็ 10 กว่าคน 20 กว่าคนเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คลิป คลิปสั้นนี่ก็มีคลิปปังอยู่หลายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเพิ่น เอื้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นนับไว้เลยเนาะค่ะเนาะ นับเวลาเฮ้อนี่มันก็เวลาน้อยเนาะค่ะเนาะ แค่ประมาณเกือบ 30 วินาที แล้วก็ลางอันก็บ่ฮอดน่ะ เพราะเฮาทำคลิปสั้นนี่มันบ่เฮ้อเกินอันนาทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ้อมันต่ำลง 57 58 ซี้นี่ค่ะ ส่วนมากเอื้อยก็บ่ฮอดดอกค่ะ มันสิเป็นประมาณคลิปอัน 19 20 นาที 30 ฮอด 45 วินาทีซี้นะคะ มันคลิปสั้นว่างั้นเถาะไป พันเบิ่งแล้วก็แตะๆไปมันก็ไหลไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าพันเข้ามาเบิ่งแม่นบ่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาทัก ถ้าบ่ทักพันก็อยู่นิ่งๆ มันก็บ่มีแต่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ลางคลิปก็บ่มีคนเบิ่งก็มีค่ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะ ลงแล้วก็ม่วนตามสไตล์เอื้อย เว้าก็ได้เว้าภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นยูทูบเนี่ยมันทำทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันกดไปแล้วก็ สปป.ลาวก็เข้ามาเบิ่งดีเนาะค่ะ คนเวียดนามค่ะ มันก็เข้า คนอินโดเนาะค่ะเนาะ อินโดนีเซียเพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง กดเธอเบิ่งอยู่ค่ะ คนบ้านเฮาก็ส่วนมากก็คนบ้านเฮาเนาะ มันเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็กดมัน หน้าตาเฮาก็เพิ่นจิ้มลิ้มไปทางเอเชียว่างั้นเถอะปะ ก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ ก็เป็นอันงาน ก็เป็นการทำงาน งานอดิเรกเนาะค่ะเนาะ ฆ่าเวลา เพราะเฮาบ่มีรายได้เนาะค่ะเนาะ ก็เว้นแต่ว่าเฮาน่ะดังเปรี้ยงป้างนี่ เพิ่นเฮอรายได้เข้า คือไปเบิ่งหมู่เบิ่งคู่เพิ่นอันรายได้เข้าเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าลางคนมันก็เว้าคักค่ะ ลางคนมันก็มารยาทดี เพิ่นก็เว้าอ้อมๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งสภาพเอาค่ะ สำหรับเอื้อยนี่ก็คือการทำแล้วมีความสุขค่ะ อันนี้เป็นบรรทัดฐานของการทำยูทูบของเอื้อย มีความสุข บัดนี้มันมาผ่านกฎก็มันเกินครึ่งหนึ่ง มันก็เหลืออยู่ ตีซะอัน 75% เนาะค่ะเนาะ อีก 15% ก็แค่เวลาคนเบิ่ง แล้วเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามอันสภาพอันแวดล้อมของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่แม่นว่าตั้งไปอันถ่ายโลดโผนบ่เด้อค่ะ คลิปแต่ละคลิปที่เอื้อยตุ๊กตาทำนี่ มันสิเป็นอันแบบธรรมดาจั่งซี้ค่ะ วิถีชีวิตแบบสไตล์เอื้อย เอื้อยไปเลือก เอื้อยก็ถ่ายเป็ด ถ่ายห่าน ถ่ายนก ถ่ายแม่น้ำลำคลองก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่แต่ละมื้อไป มันแม่นอยู่ค่ะ อันเป็ดเล่นอยู่นำน้ำก็ ลางคนเพราะว่ามันก็คือกัน มันก็บ่คือกันเด้ค่ะ ลักษณะการไว ลางเทื่อนอนแล้วก็ไวก็มีค่ะ นอนหลับแล้วก็ไวก็มี ลางเทื่อไปเบิ่งแล้วหัวๆ ค่ะ เป็นตาอยากหัวอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็หลงอยู่ ลางเทื่อนอนหลับนี่ก็ นอนหลับแต่ขาไวแล้วก็ไปตามหมู่ก็มี แต่ว่าคอหั้นน่ะเป็นแบบนอนตากแดดอยู่นี่ซี้นะคะ ก็เลยเป็นอัน เบิ่งแล้วก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ ก็คือความบันเทิง เอื้อยว่าซี้ ลางเทื่อก็เอื้อยบ่ได้ไปก็เลย เอื้อยก็มานั่งแบบนี้บ่ค่ะ คลิปอยู่อัดอันพากินกาแฟ พามาตากแดดอยู่นำอันสวนหลังเฮือนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้ามื้อเหลืออากาศดี แดดออก ฝนบ่ลงซี้เนี่ย แต่ว่าอย่างมื้อนี้มันก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ อากาศดีอีหลี ลมก็บ่ค่อยมี ช่วงนี้ยังบ่มาเนาะค่ะเนาะ มันก็ยังเป็นตอนเช้าอยู่ ก็บ่ติดอกค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เอาไปนั่งเบิ่งลาวแด่ ลาวอันพาชิลๆ ดีเนาะค่ะเนาะ ลาวบ่กระเติกกระตากดีก็เข้ามาทักค่ะ <laughs> กระเติกกระตากก็ลางเทื่อก็เสียงไก่ขันเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านถัดไปเพิ่นเลี้ยงไก่ ก็เป็นบางเทื่อค่ะที่เพิ่นขัน บางมื้อเพิ่นก็บ่ เอื้อยออกมานั่งอันนี้เพิ่นก็ขันไปแล้ว เพิ่นก็บ่ขันซี้ค่ะ อ้าว ขันแล้วค่ะ เริ่มขันแล้ว ก็พี่นก มาฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็เงียบๆ ค่ะ สบายๆ ค่ะ บ้านเฮานี่ก็ถ้าไปนั่งตากแดดอยู่แบบนี้ก็บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าแดดบ้านเฮามันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มันฮ้อนก็ผิวไหม้ก็บ่ต้องทำเด้อค่ะ อย่ามาเอ็ดคือเอื้อยเด้อค่ะ จนเพราะว่า เอ้า ลาวพานั่ง ว่าไปนั่งตากแดดนำมัน ถ้านั่งก็อยู่นำอันที่ร่มๆ เนี่ยเด้อจ้ะเด้อ ที่อันร่มบ่ให้มันเป็นแดดจ้าไปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยนี่ก็มี ลางเทื่อก็เป็นอันผิวไหม้ก็มีนะคะ เพราะว่าเฮา มันเป็นหน้าหนาวหลายกว่าหน้าอันฮ้อนนะคะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ก็ แต่ว่าถ้าช่วงเช้าๆ นี่มานั่งนี่ได้อยู่ค่ะ ถ้าเป็นแดดจ้าๆ ก็บ่นั่งเลยค่ะ ถ้านั่งก็ต้องเสื้อหั้นเสื้อนี่ เสื้อหมวกเสื้อเต๋อ มันบ่ถืกอัน ย้านโตผู้เจ้าไหม้เนาะค่ะเนาะ หน้าไหม้หน้า แต่ก็บ่ว่ากันดอกค่ะ ถ้าไปเรือนี่ก็เย็นนะ หน้าไหม้ค่ะ ลมนี่ก็สุดยอดค่ะ หน้าตัวดำปิ๊กแล้วค่ะ เอื้อยก็ได้ แต่ว่าเฮาเป็นคนบ่แม่นคนผิวอันคล้ำเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นออกสีอัน ออกเหลืองน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เพราะผิวบ้านเฮาเป็นคนอัน มันเป็นผิวแบบนี้สินะ ก็โตดำเด้อค่ะ ถ้าไปเรือมันเป็นทั้งลมทั้งแดดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ติละความมักเนาะค่ะเนาะ ความชอบ เอื้อยเพิ่นชอบอยู่กับอันบรรยากาศเปิดๆ สิค่ะ ธรรมชาติ ฟังเสียงนกฮ้อง ฟังเสียงหั้นเสียงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เฮอความสุขไปตามสไตล์อันแบบเอื้อยเนาะค่ะเด้อ พี่นกเพิ่นร้องเพลงม่วน โอ้ย มีแฮงขนาดค่ะ โอ้ มา เอื้อยน่ะเซาแล้ว บัดนี้เอื้อยน่ะไป อันดับแรกก็ต้องไปส่งหนังสือพิมพ์ซะก่อนค่ะ คำนั่งอยู่แฮ่งน้อย แฮ่งนั่งไปแฮ่งเหิงเนาะค่ะ เพราะแดดมันอุ่นๆ อ่ะ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็คือมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ได้พักผ่อนเด้อเต็มที่ อ่ะ แล้วก็เอื้อยสิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ